เข้มข้น
โอ้โห
นะนี่เห็นไหม
สามถุงได้พริกนี่
ใช่ใส่เข้าไป
โอ้
เห็นไหม แล้วก็พอน้ำมันร้อนใช่ไหมคะเราก็ใส่ เรามี
อันนี้ต้องต้ม
ใช่ นี่
ต้มแล้วเอาไปปั่นบอกพี่นิกา
แม่นต้มแล้ว
ใช่
ใช่ต้มแล้วก็เอาไป
เราจะแยกไปปั่นใส่ไปเลยเด้อ
จ้ะ เชื่อ
ว้าว
น้ำสะอาดแล้วนะคะ FC
ใช่ เรียบร้อย
ต้องเอาปลาใส่น้ำเลย
ใช่ เดี๋ยวพอมันเดือด
จ้า
แล้วก็เอาปลาลง
อ๋อโอเค มันจะเปื่อย
เพราะมันจะได้ดับคาว
มันก็จะหอมไปด้วยกันเลย
อ๋อ
ใช่ ใช่ให้มันเดือดเดือดแล้วปลาลง
สุดยอดค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูที่คลิปหน้า
มันหน่อย
อย่าเอาปลาลงตอนที่น้ำไม่เดือด
อืม
เหม็นคาวให้มันเดือดร้อนปลาลงปิ้ว
แล้วค่อยลง
ใช่
โอ้หอมเลยเนี่ยน่ากินมากเลยเนี่ย
โอ้ยัง
โอ้โหน่าอร่อย
พี่ใช่ไหม
ไม่ขนมจีน
โอ้เสียใจ
ต้องน้ำต้มเครื่องเคียงนะคะเครื่องเคียงที่จะต้อง
อืม ได้
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ
เอาไปทำน้ำยาขนมจีนนะคะ FC นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะในครัวนะทุกท่าน
จ้า
เดี๋ยวให้น้ำเดือดนะต้มเดือดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เอาตักเครื่องเคียงออกเนาะให้มันเย็นนะคะแล้วก็ค่อย
บรรยากาศ โอ้โหด้านครัวก็นะฮะสู้นะฮะด้านครัวนี่จะเป็นแกงเขียวหวานนะทุกท่าน
ที่ดูที่ว่าคนทำแกงป่านั่งชิวกินกาแฟแต่คนทำแกงเขียวหวาน
โอ้โห หม้อมันไงเลย
เนาะ
บ่ธรรมดา นี่
ถอยถอยถอย
โอ้โห มันก็คนละรสชาติเนาะ นี่นะทุกท่าน
กันเดียว เขาซื้อดีกะทิผิดมาให้ค่อย
มา
เอาลำบากลำบนได้เนี่ย
กองน้อย แกะที่ได้หมอก่อน
แกะก็ไม่ได้แกะก็พุ่งกระฉูดหมดเลยเนี่ย
อืม
มัน
ไม่เป็นไร
ต้องลุ้นไงว่ามันจะเสียบ่
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูด้านนอกกันทุกท่าน
หน้าบ้านเมื่อกี้ไปหน้าบ้าน
ว่า มีอะไรบ้าง
เห็นเพื่อนสัมภาษณ์กันเลย
นะ
ลุงบอกต้นหาอ๋อ
อืม
แม่น่ะน่าจะซื้อกะทิกล่องใหม่ให้นะ
จะกลับแล้วบอ อ๋อพี่ต้นท่านจะกลับแล้วเหรอ
อ๋อเมื่อวานเห็นเราอยู่เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวจังหวัดเศร้าเมื่อวานตอนเศร้า
ไม่กินใส่กินอีกเหรอ
<laughs> แต่ร้านบ่ทันเปิด
อ๋อ
เออแต่เขาว่าแกเป็นเราสายลงสายลับอะไรเนี่ย
แกไปอัดคลิป
มีนำบ่
ไป
เบียร์กับ
แกไปอัดคลิป
เบียร์กับบ่หูเด้อ
แกไปอัดคลิปเสียง
โอ้ยมันตาม
นิกกี้ออกมาลูก
มาลูก
อ้าว
กี้
โดนบุก
มา
โดนบุกกี้
ปิดประตูต้องปิดประตู
<laughs> ไปแล้ว มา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 
แม่เข้ามามันก็เข้าตามแม่
ไม่ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
โมยอ
มาไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
ให้หดมาบัด ห
มามามาลูกมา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 
ดมา เฮ้ยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวน้ำยาขนมจีนไม่อร่อย
อ้าว
นิกกี้ต้องรับผิดชอบด้วย
อร่อยอยู่แล้ว
เอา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 
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงปล่อยเขา
อร่อยอยู่แล้ว
โอ้ยโมยอมไป
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
ไปแล้วไปแล้วกี้ไป
โมยอมไป
อร่อย
แล้วกี้รู้เรื่องไอ้มากี้ไปแล้วกี้บอกฉันกลับฉันไปรออยู่ที่องค์ปู่ก็ได้กี้บอก
โอ้อันนี้
โอ้ยไม่กลับ
ชิวๆในปั่นเอา
ดูสิ เนี่ยดูหน้าตาคนทำแกงป่านะ นั่งชิลกินกาแฟนั่งรอมีความสุข
อืม
สวย
แล้วดูดูดู
ผมก็สวย
ดู
อืม
ดูสิ
อืม
ดู
ดูเปรียบเทียบ
เต็มแมท
ไม่สวยจริง
เดี๋ยวเราจะ
สวยจริง
ดูก็ล้างกระหล่ำแล้วก็
นี่ เนี่ยสวยอยู่ได้ ดูดีเลย
มาเดี๋ยวช่วยหั่น
เอาขึ้นรถบ่ย่าย
ถั่วฝักยาวเสร็จแล้วนะ
สวยอยู่
เสื้อผ้าผู้ใดนี่
หนูนา แล้วอย่างเงี้ยจะให้เราทำได้ไงเนี่ย
มันของเบียร์เด้อ
ผู้ใดมากองไว้นี่
นี่ของเบียร์ ของเบียร์กับสีส้มเด้อ
เห็นคนพูดหนักจะของเบียร์เลย
มาดูหม้อใหญ่นะคะ
อืม
อ้าวทำไมมีเสื้อสีส้มเหมือนกันหลายคน
ดูหม้อใหญ่ก่อน
ชอบสีส้ม
เออ นั่นก็ให้พี่กวายก็สีส้ม
ของพี่เพชรป่ะ พี่เพชรก็ แต่ก่อนมีแฟนเก่าชื่อชม
อ๋อ เจ๊ส้ม
ใช่ชอบสาวสาวชม
สาวซื้อส้มอ๋อ
อืม
เจ๊ส้มที่โคราชไง
แม่น เละก็เละก็เละก็เละฝังใจ
แค่นั้นเอง
นี่เขาไปโคราช
อ่า
เขาไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันสามหนุ่ม
เฮ้ย
แล้วสรุปใครได้
ไม่ได้สักคน
เฮ้ย
การเลือกโดน
เจ๊ส้มน่ารักมากเลยนะ เป็นผู้หญิงที่แบบเก่งบริหารงานจัดการร้านอาหารน่ะ
อืม
ดูแลจัดการคนเดียว
อืม
ดูแลทุกอย่าง
อืม
ทั้งลูกค้าทั้งแขกทั้งพนักงานทั้งสาวๆเขาดูแลหมดเลย
อืม
แล้วก็รวมถึงจะมาดูแลสามหนุ่มด้วย
อืม
อุ้ยก็เลยกะจะมาจีบเอาเป็นของตัวเอง
แม่นแย่งกันเลย
แย่งกันเขาบอกว่าทึ่งในความสามารถของเจ๊ส้ม
แต่แกสวยเด้แกสวยเด้ แกสวยเด้
เจ๊ส้มสวย อุยแต่แกดูแลแขกดีเนาะ
อืม
แบบวาจาการพูดการจาพยายามแบบสามารถทำให้แขกมีความสุขอะ
อืม
เนี่ยสามหนุ่มยังมีความสุขอะ
entertain ดี
ใช่เห็นดี
enter เขาเรียกอะไรนะ
entertain
entertain ภาษาไทยตก
entertain
บางครั้งพูดภาษาไทยตก
อืม
อ๋อนี่น้องเบียร์ส่งพี่เหรอ
ใช่
อุ้ยตายแล้ว
ผู้เบียร์มุมกว้างพี่เลนวาย
ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่เนี่ยฉันหลุดเยอะมาก
โทรศัพท์เบียร์ใหม่
คือ
แบบนี้
อยู่นี่ต้องระวังนะพี่นิสาทุกมุม
เดี๋ยวหาเขียง
แม่ดูมุมนี้
แม่เขียงนี้ก็ได้ค่ะ
สองสาม
อันนี้กำลังหั่น
หลุดเมื่อคืนนั้นเธอก็คุยถึงพี่เดือนเธอก็ถ่ายใช่ไหม
หั่น หั่น ฝักยาว
ค่
ถั่วฝักยาว
พี่ดูคลิปเธอเมื่อเช้าเอ้า
ะกำลังหั่นถั่วฝักยาวค่ะ
อ้าวพี่อดิศรไปไหนน่ะ
พี่บอกพูดถึงพี่เดือน
ไปซื้อขนมจีนค่ะ
โอ
อยู่ในคลิปด้วย
อยู่กวนบุญนะคะ
้
ฉันรู้ว่าเธอปิด
กลัวไม่พอค่ะ
อืม
ตอนที่เธอส่งไอ้ตัวเล็กคือว่าเธอปิดแล้วตอนนั้นอะ
ยันบ่พอ
ยังบ่พอกันจ้ะ
เออฉันก็ปล่อยยาวเลยโอ้โหนินทาพี่เดือน
อืม แม่เตรียมมาทำนะ
เรานินทาในทางที่ด
แม่จะทำ จะหั่นกะหล่ำ
ี
ตายแล้วอายพี่เดือนดิ
อ๋อแม่หั่นกะหล่ำ
ใช่
ไปแอบปลื้มพี่เดือนแล้วพี่เดือนมา
ทำเป็นฝอยๆไหมเนาะ
ใช่ใช่
รู้ตัวทีหลังฉันจะกล้ามองหน้าพี่เดือนได้ไงเนี่ย
หั่นสวยๆไปด้วย
อืม
โอ้ยแกไม่มีเวลาดูคลิปหรอก งานแกเยอะค่ะ
ใช่
ใช่ไหมเราโอ้ยตายแล้วตอนนี้แบบตายแล้ววางตัวไม่ถูกเขิน โทษหนูนานะงานเนี้ยฉันไม่รู้แหละ
อืม
คลิปหลุด
มี
เมื่อคืนนี่ก็คุยกันตื่นมาเช้าก็คุยกันอีกเข้ากันดีดี
อืม
โอ
มีคนอิจฉาเราไหม
้ย
ป๋าบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเสียงดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กถึงเช้าเขาบอก
บ่ บ่
เมื่อคืนนอนกี่โมงพี่นิสานหลังจากที่หนูกลับแล้วอะ
ยังอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าหลับตอนไหนรู้แต่ว่าพี่เพชรเฝ้าอ่ะใส่ฟืนให้อุ่นอ่ะ
อืม
เอ้าหนูเห็นพี่เพชรสลบไปก่อนแล้วเด้
ไม่สลบไม่สลบพี่สลบ
มาเราไปนั่งฝุ่นได้ไง
เนาะเราจะปานจะได้
นั่งแล้วก็อืม
อ๋อแมนแล้ว
หั่นนะคะ
อ๋อคิดว่าเป็นเล่าหลับ
แบบนี้นะคะ
เห็นแล้วกี้เขากี้
ค่อย ตอนแรกค่อยหลับเขาจะอยู่ท่านี้เนาะ
หั่นกระหล่ำนะคะ FC เนาะ
อืม
พอหลับไปหลับมาพอรู้สึกตัว
ไหล
ฝอยนะคะ
เอ๊ะกูอยู่ท่านี้ได้ไงวะ
เราก็หั่น
ถ้าพี่นิสานอนข้างล่างเลยบอก
อยู่ข้างล่างอยู่กับพื้นเลยนอนกับพื้นเลย
ป้า
อยู่นั่นแหละเออ
ก็จะลาม
นอนยันเช้า
เออ
อู้สุดยอด
หั่น
เขาบอกไงพี่กิน
ฝอยๆ
แล้ว
อยู่กับดินได้หมดเลย
นี่คือบริการด
ใช่
เหยื่อขนม
โอ้โห
ตอนแรกโจ้กกอกเป็นบอดี้การ์ด
เฝ้ากัน
หายไปก่อนหนูก็เลย
ฮะ
อืม
เออแต่แรกเขารับปากดีๆเนาะโอ้เขาเป็น
อืม
จะดูแลให้
สุภาพบุรุษเขาจะดูแลสาวๆ
อืม
เขาแบบครับโอ้เขาแบบผมเต็มที่ครับเขาจะดูแลสาว
หันหลังมาปุ๊บสตาร์ทรถไปแล้ว
ไปก้อนคอยแล้ว
ๆไม่ลาด้วยไม่บอกสักคำไม่ลา
ไปไม่ลา
หั่นฝอยๆนะคะ
เออ
อืม
ได้ไหมเรามาลุ้นว่าขนมจีนจะได้ไหมนะคะ
อ่ะ
ขนมจีนมาแล้ว
นี่นะคะมาฟังนะคะโอ้นี่น้ำจิ้ม นี่น้ำยาป่านะคะ
ดันดัน1,000 ไลค์หน่อยเด้อทุกคนเด้อ ก็ฮ้อนอ่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องซารีนาของนา
ฮ้อนได้เอ่ยตอนบ่ายล่ำเนี่ยฮ้อนเด้
เรามาลุ้นกันนะคะ
อืม
ว่าสิ่งที่พี่นิสารอคอยจะได้ไหม ปิ้ว รถแดงมาแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะหลังจากที่ซาลีน่าหนูนา
เอามาแล้วเหรอ โอ้ไวมากเลยนะคะ เรียนสอนไวมากเลย
ใช่
ไปกวาดทั้งกกตูมมาหมดแล้วนะคะ
อืม อืม
ปลาร้าก็เหลือ2 ถุงพริกแห้งก็เหลือ2 ถุง ตอนนี้ความหวังนะคะ
ดันดันดันขอบคุณมากครับขอบคุณครับทุกคน
ก็คือรถแดงๆคันโน้นนะคะก็คืออดิศรนั่นเองนะ
ดันดันกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
จะมาหรือเปล่าได้ไหม
คะ เรามาลุ้นกันว่า
ได้ไหมได้ไหมจะได้ไปช่วย
อดิศร จะมี
ไหนได้ไหม
อาจจะได้นะแม่
สิ่งนี้มาให้พี่นิสาหรือเปล่านะคะ
ได้ไหม
อืม
แม่เดินทางนี้ได้ง่ายกว่า เออเบียร์พี่ลืมถามเอมี FC ฝากถามพี่ว่าผักที่เบียร์ปลูกเป็นยังไงบ้างค่อยพี่มาดู
อืม ว่า อ๋อผัก
เบียร์กินหมดหรือยัง
ทุก ก็เปียปลูกไว้ให้ไก่กินพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
อ๋อเบียร์ปลูกให้ไก่กิน
ตอนนี้ไก่ก็กินกินหมดแล้ว
เบียร์ปลูกผักอะไร
อ๋อใบกินหมดแล้วใช่ไหม
ผักบุ้ง
ผักบุ้งอ๋อ
ไก่ก็กินเรื่อย
ไก่กินเม็ด
อ๋อ
ๆใช่
ปลูกให้กินไก่
ใช่ เบิดแล้วทุกมื้อนี้
มีนะ FC เขาบอกว่าไปฝากดูแปลงผักของพี่เบียร์ด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว เมามันก็มีอยู่เดี๋ยวลอง
เอออันนี้พี่ก็เป็นรับ
อ้าวไม่มีครับไม่มี
อะไรไม่มี
ไม่มีหนูจริง
ไม่มีขนมจีน
ไม่มีอืม
ไม่เป็นไรแค่นี้เลยเราก็กินกับข้าว
เอา
อ๋ออืม
ได้เสิร์ฟกับข้าว
ความหวังพี่นิสา
โอเคทุกท่านนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ